สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตพา ท่านเยี่ยมชมเว็บไซต์เพื่อเช็คราคาก่อนนะครับว่า ราคาซื้อขายประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันเป็นรุ่น 01 อะไรที่เป็นรุ่น 01 ดีเสมอครับ SD1 OD1 อะไรเงี้ยครับ ที่เป็น1นะครับ เก็บได้เสียงจะวินเทจ เข้าทางนะครับ อันนี้ผมเจอเว็บของคนไทยนะครับ ก็เป็นเพจดังขายเอฟเฟกต์วินเทจนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ DD01 นะครับก้อนนี้ได้ถูก ขายไปแล้วนะครับ ในราคา 4,300 บาทนะครับ ผลิตปี 1986 นะครับ รุ่นนี้ นี่นะครับ ขออนุญาตเซฟ หน้าจอไว้นะครับ ลองเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บเมืองนอกบ้างนะครับ ก้อนนี้สภาพเก่าเลยนะครับของผมสภาพใหม่กว่าก้อนนี้อีกเป็นสภาพที่สะสมเลยของผมยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะ อันนี้เป็นสีครีมเก่าหมดแล้วนะครับ ของผมไม่มีแค่ป้ายหลังด้านนี้ครับ ป้ายหลังตรงนี้มันหลุดหายไปนะครับกาวมันเสื่อมหลุดหายตามกาลเวลาแต่ไม่ต้องกังวลนะครับ MAXON Delay Digital 0 DD01 เนี่ยมันทำที่ Japan เท่านั้นครับเป็นวินเทจ 1980S ทั้งนั้นครับ ของผมสภาพดีกว่านี้นะ สีขาวสวยนะครับ ราคาที่เมืองนอกคือ 3,500 บาทนะครับ ค่าส่งประมาณ 950 บาท ตีเบ็ดเสร็จแล้วรวมประมาณมี 4,500 ขึ้นไปไม่รวมภาษีนะครับ ก็น่าจะแตะ 5,000 ครับ รายละเอียดตัวนี้จะเขียนผิดนิดนึงเขาบอกว่าCO Digital Delay ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เป็น CO เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นรู delay ออก ฝั่งนี้จะเป็น dry out คือไม่มี delay มันเป็น delay ออกฝั่งเดียว มันไม่ควรเรียกว่า stereo delay นะครับ ต้องเรียกว่า digital delay เฉยๆ เพราะว่าช่องด้านบนเท่านั้นที่มีเสียง delay ออก ช่องด้านล่างจะเป็น dry out นะครับนี่ ก็หมายถึงว่าเป็นเสียงจริงจากกีตาร์ไม่ผ่าน delay ออกไปเท่านั้นเองครับ ในนี้อาจจะให้ข้อมูลผิดนิดนึงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปชมก้อนของผมเลยครับ ไปชมคลิปสภาพและเสียงด้วยกันครับ สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 7 พฤษภาคม 68 นะครับ ผมนึกเดือนไม่ออกครับ มาครับ digital delay นะครับ ที่เป็นรุ่นแรกๆนะครับ มันไม่ใช่รุ่นแรกสุดนะครับ แต่หมายความว่าในซีรีส์นี้เจ้าตัวนี้มันเป็น number 01 DD 01นะฮะก็เหมือน Boss OD1 Boss SD1 Boss DS1 พวกนี้จะมีเสียงที่เฉพาะตัวที่สุด อะไรที่มันเป็นรุ่นแรกๆครับ เขาจะตั้งใจทำมาก แล้วเสียงมันจะอนาล็อกมาก เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เก่า เสียงยุคแบบยุคนั้นจริงๆนะครับ อันนี้ก็ทำในช่วงยุคปี 1980S นะครับ บวกลบได้แบบครับว่า 80 81 82 83 84 85 86 ประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวค่อยฟังเสียงนะครับ เวลาคุณเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยคุณไม่ต้องตกใจนะ เสียบปุ๊บแล้วกดแป้นเหยียบเนี่ยมันจะยังไม่ติดนะไฟ มันจะเหมือนคล้ายๆ Boss DD2 ก็เป็นเหมือนกันครับ ก้อนพวกนี้คุณน่าเก็บเสียงมันเพราะหวานมาก แล้วก็เสียงชัดมากนะครับ มีความอนาล็อกสูง แล้วซีรีส์ที่มันเป็น DD Digital Delay 01 พวก1นะครับ เก็บไปเลย ดีครับ 2 3 4 ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันก็ดีแต่มันไม่คลาสสิกเท่า1ฮะตัวที่จะมีราคาน่าจะเป็นตัวหนึ่งมากกว่า เวลาคุณเสียบอะแดปเตอร์นะครับคุณเสียบปุ๊บเนี่ยอะแดปเตอร์9โวลต์ปกตินะครับเวลาคุณเสียบปุ๊บเนี่ย คุณกดแป้นเลยมันยังไม่ติดนะ คุณต้องรอแป๊บหนึ่งประมาณ 5 วินาที คุณกดก็จะติดนะครับ แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเครื่องผิดปกตินะครับ เขาทำมาแบบนี้เป็นทุกก้อนสำหรับรุ่นเก่า Boss DD2 ก็น่าจะเป็นผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ D2 เป็น digital delay รุ่นแรกของ Boss ในรูปแบบของก้อนนะครับ ในรูปแบบของก้อนปกติเนี่ยนะฮะโอเค เมื่อสักครู่คงฟังเสียงไฮไลท์คลิปไปแล้วนะครับ ก็เสียงดีอย่างที่คุณได้ยินเลยครับ มันก็จะเหนือขึ้นไปกว่าพวก handmade พวกเอฟเฟกต์อื่น ๆ ที่ราคาประหยัดนะครับ มันมีความเหนียวความอุ่นความหวาน ซึ่งอาจจะได้ยินใน YouTube ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเองคุณจะเข้าใจเลยนะครับ ว่ามันดีจริง ๆ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ต่อเอฟเฟกต์ตรงๆ เข้าแอมป์3วัตต์ใบนี้ แล้วก็มาที่นี่ครับ ไม่มี cab sim ใดทั้งสิ้นครับ แล้วก็ใช้หูฟังเกะกะเกะกะเนี่ยครับ หูฟัง iPhone เป็นไมค์สำหรับพูดแล้วก็รับเสียงนะครับ กีตาร์ก็เป็น Strat ธรรมดาเลยครับ แต่เป็น Japan นะ แล้วผม set up เองนะครับ โอเค เราจะไปที่คลิปกันเลยครับ เมื่อสักครู่ปรับไว้อย่างนี้นะครับ ที่เป็นในคลิปตัวอย่างนะครับ เปิด delay สุดเลยนะในคลิปอ่ะเปิด delay สุดเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติหมด delay นะครับ เรามาฟังเสียงกัน เสียง clean ไม่มี reverb ใดทั้งสิ้นในตู้นะครับ ผมไม่ใส่ reverb อะไรช่วยเลย มีเสียง clean กับกีตาร์เท่านั้นและ delay เสียง clean เข้านะครับ คุณเห็นไหมครับ ผมเปิด level delay สุดเลย การที่ delay เปิดเลเวลสุดได้ครับ มันถึงจะลงไปถึงคนดูได้ คุณเคยไหมครับเวลาคุณเปิด delay บนเวที คุณได้ยินแล้ว delay ปั๊บปั๊บแต่พอเวลาอัดคลิปมาหรือข้างล่างไม่มี delay ออกมาเลย ใช่ไหมครับ มันต้องเปิดเผื่อ ถ้า delay ไม่ดีเนี่ย คุณไปเปิดได้เยอะปุ๊บมันกินเสียงจริงหมด เสียงจริงคุณจะบางเจี๊ยบเลย อันนี้มันอุ่น มันยังมีความเป็นอุ่นแบบอนาล็อกอยู่ แต่มีความมี time ปรับได้ยาวเหมือนดิจิตอลครับ เห็นไหมครับ เสียงมันไม่ drop ไม่ drop แบบว่าวืบจนหายเสียงจริงไป มันสวยงามครับ สวยงามมากครับนะครับ มีโหมดให้เลือกครับ short กับ long นะครับตรงนี้มันสามารถเขียนได้ไปทางซ้ายเนี่ย short หมายความว่าถ้าปรับมาทางซ้ายเนี่ยเราปรับ time delay สุดก็ยังเป็น short อยู่ ง่ายครับ มันจะสูงสุดได้แค่ 150เขาเรียกว่า millisec ใช่ไหมครับ M แล้วก็ SE second นะครับ 150 นะครับเป็น short delay เอาละเราจะไล่โหมดกันเลยนะครับ เราจะลด delay level เช็คปุ่มการใช้งานเลยดีกว่าเนาะถ้าเราปิด delay level มันจะไม่ออกเลย delay ไม่ออก เปิดมาก็จะออกตามที่เราเปิด เอาครึ่งเดียวนะครับเปิดเยอะๆก่อนจะได้ได้ยินชัดๆ repeat ก็คือการเด้งตามหรือ feedback นั่นเอง ถ้าเราปิด เด้งทีเดียวปาดับปาดับเปิดก็เด้งหลายทีนะครับ slap back delay แล้วก็ปรับอย่างนี้ก็ได้เปิด delay สุด ผมจะลองเล่น slap back นะครับ เปิด time จนสุดเลยนะ หน่วงได้มากสุดแค่ 150 นะครับ ในโหมดของ short นะ เสียงมันหนาครับเห็นไหมครับมันจะแตกต่างจาก เอฟเฟกต์ handmade หรือเอฟเฟกต์อะไรที่ว่าทำดีแล้วแต่มันจะไม่ได้เสียงเรื่องของความอุ่นนวลหวานตรงนี้ครับเพราะว่า ค่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยก่อนอ่ะ มันหวานมันอุ่นมากนะครับจริงๆค่าอุปกรณ์สมัยก่อนมีความผิดเพี้ยนเยอะนะแต่มันกลับดีสำหรับ กีตาร์ ถ้าใส่เครื่องเสียงไม่ดีนะครับแต่มันกลับดีกับกีตาร์ หวานอุ่นนะ ผมจะปรับทางให้มันสั้นลงอีกนะครับให้มันแค่ slap back จริงๆอ่ะ เห็นไหมฮะปิดนะหมดช็อตนะครับปิดหมด เหมือนเสียงแบบว่าอยู่ในห้องยานอวกาศแบบโบราณ เปิดมาถึงครึ่งเลยนะกันนะ สวยงามเสียงมันอุ่นมากอะเจ๋งมากนี่เปิดเลยนี่เราเปิด delay สุดเลยนะ ยังไม่ drop เลยครับ เนี่ยครับคำว่ารุ่น01คือสุดยอดอยู่แล้วครับมันเป็นรุ่นแรกอะของซีรีส์นี้ นะครับเปิดสุดนะครับเปิด repeat สุด เห็นไหมครับเสียงที่ก้อนอื่นก็ทำแบบเขาไม่ได้ครับเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูง ถ้าเป็น Boss รุ่นยอดนิยมก็คือDD อะไรก็รู้กันอยู่นะครับ ซึ่งราคาของ DD3 ไต้หวันเนี่ย ราคามันก็ประมาณนี้ครับ 2,000 ถึง 2,500 ถึง 3,000 ด้วยซ้ำขนาดเป็นไต้หวันนะครับ แล้วนี่มัน Japan นะครับ MAXON Japan แล้วผมขายราคาเท่ากับ DD3 ไต้หวันนะครับ คุณลองเปิดใจเลยครับ เวลาคุณเล่นออกไปเนี่ยเสียงตัวนี้มันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณถ้าคุณเล่น DD3 กันหมดเลยเสียงกีตาร์คุณก็เหมือนกันหมดทั้งประเทศเลยครับ ใช่ไหมครับ ผมไม่กล้าบอกว่าอะไรดีกว่ากันนะครับนะ โอเคแค่มุมมองที่ว่าคุณอยากมีเอกลักษณ์ส่วนตัวไหม เสียงกีตาร์ที่คุณมีถ้าใครจะอยากมีเขาต้องซื้อรุ่นนี้ครับแล้วมันหาได้ไหมล่ะ หายากมากบางทีหาได้ก็แพงมากครับนี่ผมจะขายราคาเท่า DD3 ไต้หวันเท่านั้นนะครับ ครับดูอีกทีครับ นี่ผมไม่ได้ใช้คันโยกอะไรนะครับมันเป็นจากตัวเอฟเฟกต์เลยนะครับ อันนั้นแหละครับปรับมาจนถึงตรงนี้บ่ายสามครับ แล้วเอาไว้สร้าง ambient แบบว่า ไม่ต้องตามเยอะ เวลาเราลูดมือยกคอร์ดขึ้นนะมันมีเสียงสะอาดชิบชิบชิบตลอดเลยพอใช้เนี่ยสะอาดมากเลยครับ ดูนะครับเวลาเปลี่ยนคอร์ดจากคอร์ดหนึ่งไปคอร์ดหนึ่งมันจะมีเสียงชิบแบบสะอาดเหมือนกีตาร์โปร่งฮะ นี่ครับเวลายกมือขึ้นจาก fret สวยงามจัง เปิด time สุดนะครับ โอ้เสียงดีจัง สวยงามไหมครับ เห็นไหมครับ ตอนเขาเป็น short delay อะเอฟเฟกต์ก้อนอื่นก็ทำแบบเขาไม่ได้อะเสียงเนี้ย สวยงามจังเลยเอาละครับ เราจะผลักไปที่ long นะครับ คุณผลักสวิตช์นี้มาที่ด้านขวา long ปรับได้มากสุด 600 m second นะครับ 600 ที่เหลือเฟือแล้ว ผมจะปรับให้คุณดูตอนมัน maximum เลยนะครับ ปรับมาที่ long นะครับ หน่วงช้าสุดได้เท่านี้ครับ หน่วงแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว คุณไม่ต้องไปเล่น time ที่มันมี800 1,000 2,000มันไม่มีเพลงอะไรใช้ขนาดนั้นหรอกครับ 600นี่ก็นานมากแล้ว เหลือเฟือ สวยงามมากครับเอาละผมจะเล่าให้คุณฟังนะครับว่า จากปิดหมด เป็นอย่างไรทุกอย่างใช้งานได้ดีหมดนะครับ ไม่มีแบบเสียงสกปรกหรือข้อแคกไม่มีเสียงผิดปกติใดๆเลย เป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนกับว่าใช้งานแบบทะนุถนอมมานะครับ สีเขายังเป็นสีขาวครีมแบบสวยไม่เหลืองออดอย่างใน eBay ตัวนั้นนะครับ ถนอมนะครับ ดูแล้วดีเลย นี่ครับโหมด long ปิดหมดเสียงแบบ ถ้าคุณเปิดลงน้อยหน่อยนะ เหมือนอยู่ใน headroom แบบ เหมือนอยู่ในห้องแบบเก่าๆสมัยแบบยุคเก่าๆอะครับ สวยงามเปิดขึ้นมาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเล่นแล้วมันเพลินไล่ขึ้นมานะครับ เริ่มตามหางขึ้นแล้ว สวยงาม ตรงกลาง คุณจำง่ายแล้วดูสิครับเวลามาเล่นเป็น 16 โน้ตอ่ะหมายความว่าคุณปรับมาแค่ตรงกลางของโหมดลองคุณจะได้เสียงนี้เลย คุณดีดกีตาร์แค่ปั๊บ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 มันจะกลายเป็นตัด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 เองเลยครับ คุณดีดแค่ ปั๊บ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 ดีดแค่6ทีเท่านั้นเองครับ แล้วก็ delay จะทำหน้าที่ของเขากลายเป็น โทษครับ สวยงามมากปกติเลนส์ตรงนี้คนอยากเล่นแต่ว่ามันหายากมากอันนี้เขาทำให้พอดีเลย มันอยู่ตรงกลางเลยครับ เห็นไหมฮะปรับมาแค่ดีทำตรงกลางคุณได้เสียงนี้เลย ไปตรงนี้ครับบ่ายโมง เห็นไหมครับตามช้าลงแล้วเสียงหนา แล้วที่สำคัญใช้กับเสียงแตกได้ดีนะครับผม test เรียบร้อยแล้วครับไอ้พวกตระกูลที่มันเป็นเลข01นะครับ มันคือ ล็อต รุ่นแรกของซีรีส์นั้นๆนะครับเบอร์01เนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วครับอนาล็อกสุดๆไปครับ เสียงเวลาบิดนะสวยมากด้วย เอาละ บิดจนสุดไปเลย สวยงามแบบที่อิงวี่ชอบเล่นเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ผมเปิดสุดทุกปุ่มเลยนะครับ มันไม่ feedback วีดขึ้นไปด้วย นะครับละมุนละไมนะครับ เปิดหมดเลยนะครับ ทุกสุดทุกปุ่มเปิดสุดนะครับ มันไม่ได้กินเสียงจริงเยอะด้วยดูนะครับ เสียงจริงพอเข้าปุ๊บ ตอบสนองการเล่น volume แบบเสียงไวโอลินได้ดีมากด้วยนะครับนี่ครับ เอาละครับที่เหลือก็แล้วแต่จินตนาการของคุณเลยนะครับ คุณมีเอฟเฟกต์ดีขนาดนี้แล้ว แล้วก็คุณสามารถเล่นออกมาเสียงกีตาร์คุณจะได้ไม่เหมือนกับเพื่อน ไม่เหมือนกับวงอื่น ไม่เหมือนกับใครสักที แล้วไม่ได้แย่กว่าเขาครับ ดีกว่าเขาด้วย นะครับ ถ้าคุณปรับดีๆนะครับเจ้าก้อนนี้มันมีความเสถียรมากกว่าอยู่แล้ว ต้องยอมรับจริงๆว่า เอฟเฟกต์ญี่ปุ่นนะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ยมันมีความ พิเศษของเสียงมัน นะครับ คลิปต่อเนื่องครับ วันนี้วันที่ 7 เหมือนเดิมนะ วันที่ 7 พฤษภาคม 68 นะครับ ก็ยังต่อกีตาร์เนี่ยเล่นอยู่คายตรงนี้ครับ <laughs> มาดูสภาพกันเดี๋ยวจะถอดออก ให้ดูอีกทีก็ได้ นะครับ เราจะถอดปิดแอมป์ก่อนนะครับ ผมจะถอดให้ดูสภาพตรงนี้เลยนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ เวลาเสียบอะแดปเตอร์ ปึ้งไปเนี่ยยังกดไม่ติดนะ ต้องรอประมาณ 5 วิก่อน เสียบเครื่องวัดปั๊มถึงจะติดนะครับ เช็คปุ่ม on off ก่อนเลยนะครับ ปิดไฟก่อน นี่ครับ on off เหยียบนิ่มมากนะครับ ไป ถอดแจ็คแล้วนะครับ ดูสภาพกัน สภาพดีไม่มีการแต่งเติมรูปเพิ่มใดๆทั้งสิ้น นะครับ เอฟเฟกต์สียังขาวอยู่เลยฮะ ช่องนี้จะเป็น dry out นะ dry out หมายความว่าต่อเอาช่องนี้เป็น output ยังไม่มีเสียง delay ออกมานะ ใช้งานได้ดีนะครับ จะเป็นเสียงกีตาร์เปล่าๆไม่มี delay ต่อให้คุณเปิด delay ก็ไม่มีนะครับ เป็น dry out นะครับปุ่มปรับยังดูตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ยอดเยี่ยมอยู่ ไม่มีข้อแคกใดๆเล่นได้ดีนะครับ ตรงนี้มีมุมรอยถลอกบ้างตามกาลเวลา สียังเป็นสีขาวออกครีมนิดๆสวยงามครับ สวยงามมันไม่ได้ว่าเหลืองออดอย่างตัวใน eBay นั้นนะครับ ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะครับแป้นเหยียบก็ยังใหม่น่าจะใช้แบบใช้มือกดด้วยซ้ำนะครับเนี่ย สวยงามสำหรับผมเลยนะครับ หนักนะครับ ขอโทษอีกครั้งครับพอดีเมื่อสักครู่สายโทรศัพท์เข้ามาก็วิดีโอก็ตัดออกไปนะครับอ้าวมาดูต่อครับ ด้านหลังแค่ตัวเนี้ยมันหลุดออกไป ตัวป้ายเงินนะครับ ที่เป็น Japan ไม่ต้องกลัวครับ เอฟเฟกต์รุ่นนี้ไม่ได้ทำที่ประเทศอื่นครับ Made in Japan เท่านั้นครับ ขออนุญาตไม่รับประกันการใช้งานรางถ่านนะ มันนานแล้วอาจจะเสื่อมสภาพและใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ถ่านมันเปลืองถ่านด้วยใช้อะแดปเตอร์ 9 โวลต์ดีกว่านะครับ นี่ครับเห็นอุปกรณ์ไหมขออนุญาตไม่แกะฝาหลังนะ พวกนี้อันตรายอย่าไปแกะมันไม่ได้เหมือนบอส เห็นแค่นี้คุณก็รู้แล้วนะครับ ใช้งานได้ดีอย่างในคลิปมันเหลือเฟือแล้วครับ อย่าไปยุ่งกับวงจรมันดีกว่านะครับ โอเค ยอดเยี่ยมครับ นี่ครับ สวยงามชมราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับ ดูแลด้วยใจครับ นี่ครับทำคลิปละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ฝาหลังครับ ยอดเยี่ยมครับผม MAXON